ก่อนรับชมคลิปฝากกดติดตามกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ พบกับ Lovely Dara ค่ะ คลิปนี้เราจะพาทุกคนมาเข้าครัวทำกับข้าวกับคุณจุ๋ยกันค่ะ และเมนูนี้จะอร่อยแค่ไหนเดี๋ยวเราไปดูกันค่ะ
แกงของคุณยายน้ำอุ่นเพราะว่าลองมาแล้วหลายครั้งมากๆคุณภาพเหมือนเดิมเป๊ะหอมเหมือนตำเองนะคะเหมือนแบบ สูตรตำมือโบราณเลยนะนั้นก็เลยเลือกใช้ของคุณยายน้ำอุ่นมาตลอด แล้วก็ประหยัดเวลาด้วยค่ะ ขั้นตอนต่อไปเราก็เอาหัวกะทินะคะไปผัดกับพริกแกงให้หอม พอหอมได้ที่แล้วนะคะก็ใส่เนื้อไก่ลงไปเลยค่ะเนื้อไก่วันนี้นะคะ จุ๋ยใช้เป็นเนื้ออกกับเนื้อสะโพกค่ะให้มีแบบลักษณะสีของไก่มันแตกต่างกันเวลามันสุกอะค่ะ พอสุกแล้วนะคะสูตรของจุ๋ยก็คือจุ๋ยใส่เครื่องปรุงลงไปเลยเพื่อให้เนื้อไก่เขามีรสชาตินะคะก็จะใส่น้ำปลาง่ายๆเลยค่ะแกงไก่หน่อไม้เนี่ยจุ๋ยใส่แค่น้ำปลากับน้ำตาลเองวันนี้เลือกใช้น้ำตาลดอกมะพร้าวเป็นแบบผงนะคะชนิดเป็นออร์แกนิกค่ะ แล้วก็เติมกะทิที่เหลือลงไปนะคะเพื่อให้มีน้ำ อันนี้เป็นหัวกะทินะคะพอใส่หัวกะทิไปแล้วมันก็จะข้นใช่ไหมคะเราก็เติมหางกะทิค่ะ เติมหางกะทิได้จนพอใจเลยนะคะว่าเหมาะสมกับเนื้อสัตว์แล้วก็ผักที่เรากำลังเตรียมใส่ ก็เรียบร้อยค่ะ ใครชอบเลือดก็ใส่เลือดลงไปได้เลยนะคะ มาถึงขั้นตอนการใส่หน่อไม้หน่อไม้นี้จุ๋ยหั่นแบบนี้นะคะเล็กๆกินง่ายแล้วแต่บ้านเลยชอบแบบไหนหั่นแบบนั้นได้เลยค่ะอันนี้เป็นหน่อไม้สดนะคะต้มแล้วเรียบร้อยช่วงนี้ก็จะหาหน่อไม้ได้ง่ายหน่อยเพราะว่าเป็นหน้าฝนนะคะหน่อไม้ก็จะมีขายเลยที่ตลาดสด บางบ้านอาจจะไม่ใส่มะเขือเปราะนะคะเคยเห็นว่าเขาไม่ใส่กันแต่ว่าบ้านนี้ชอบผักมากๆก็เลยใส่มะเขือเปราะลงไปด้วยค่ะ มะเขือเปราะนี่ก็จะหั่นแบบนี้นะคะใส่ไปค่อนข้างเยอะเลยทีเดียว เสร็จแล้วนะคะก็ตามด้วยพริกชี้ฟ้าแดงนะคะบางบ้านก็อาจจะหั่นเป็นแว่นๆเฉียงๆนะคะบ้านจุ๋ยจะเอาเม็ดออกนะคะแล้วก็หั่นเล็กๆแบบนี้รวมถึงใบมะกรูดก็จะฉีกในลักษณะนี้แล้วก็ใส่ลงไปค่ะ เพิ่มความหอมและสีสันให้สวยงามค่ะ เสร็จเรียบร้อยนะคะจุ๋ยก็เปลี่ยนหม้อค่ะเพื่อที่จะเก็บแกงได้ง่ายๆนะคะแล้วก็ใส่ใบโหระพาลงไปเป็นขั้นตอนสุดท้ายค่ะเป็นอันเสร็จกินได้เลย
ซูมผัดไทยกินแล้วมัน
โอ้ยบ้านนี้ชอบผักเยอะ โอ้ยเขาไปตัดผมมาแล้วเขาก็มากินข้าวค่ะ อร่อยไหม
เว เว
โอ้ตายแล้ว
เวอ
อะไรอะไรพูดมันใช่เหรอมันแปลอย่างนั้นเหรอ
สจินิม
อะไรมั่วไปละ
นี่
อร่อยไหมอยากรู้
หน้าตาเอ้ยทรงผมกับอาหารไม่เข้ากันเลยนะฮะ
<laughs>
อาหารนี้อย่างไทย วันนี้เมนูคืออะไรนะ
แกงไก่หน่อไม้สดค่ะ
แกงไก่หน่อไม้สด
ครับ
รสชาติดีมากเลย อันนี้ชม
จริงนะ
กลมกล่อม ทานข้าวกันฮะ
โอเคค่ะ
พี่สรยุทธ์ก็มา
<laughs> เฉียบไหมเฉียบพี่มาวินทำไมยัง
อืม อืม
แต่เมื่อกี้จ้ากินไปคำแล้วจ้าบอกอร่อยวันนี้ก็เลยแอบมาถ่าย
หน่อไม้ดีมะเขือดี
อืม
มะเขือคือแบบว่า
นี่พี่แกงคุณยายน้ำอุ่นนะรู้เปล่า
อ๋อเหรอ
อืม
เวลาพี่ยุทธกินข้าวอ่ะ พี่ยุทธก็จะมีคนอยู่ข้างๆตลอด ลำดวน
ไม่ทำตัวหรอก
อยากกินไหม รอก่อนนะ เดี๋ยวคนให้เขาจะว่าเอาเดี๋ยวเราไปให้กันทีหลัง ไม่เป็นไรเนาะ ทานข้าวกันฮะ
และหากชอบคลิปนี้ฝากกดติดตามกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ